สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็อีเวนต์ตัวใหม่นะครับ ก็เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ตัวใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมก็มาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ ชื่อว่า FC Mobile Japan Cup นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการจัดอันดับนะครับผมในการ challenge นะครับผมก็คือแข่งกันนะครับ แล้วก็ นำคะแนนนะครับที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือทำ rank ให้ดีที่สุดจะได้เป็นอันดับที่ดีที่สุดเพื่อรับของรางวัลนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็จะมีการ แจกตั๋วเข้าร่วมกับเกมในการเข้าร่วม challenge นะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับตั๋วกันนะครับผมมาที่ตัวอีเวนต์เลยนะครับ FC Japan Cup นะครับผมตัวนี้ก็กดด้านเมนูซ้ายบนนะครับ กดเข้ามาครับ ก็มาดูรายละเอียดกันที่หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็อีเวนต์จะเริ่มตั้งแต่ 29 นะครับ ส่วนของรางวัลนะครับ ก็มาดูครับอันดับที่1นะครับถึง3นะครับ ก็จะเป็นเงินเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเงิน FV นะครับ 30,000 นะครับผม แล้วก็ ส่วนอันดับที่ 4 ถึง อันดับที่ 10 นะครับ ก็จะได้ 10,000 FV ด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเงินเขียวนะครับ อันดับ 11 ถึงอันดับที่ 100 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ผู้เล่นนะครับของ Ultimate TOTY นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ OVR 122 นะครับ ถึง 126 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับผม แล้วก็ส่วนอันดับ 101 นะครับ ถึง 500 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้แพ็คผู้เล่นนะครับ แพ็คผู้เล่นนอมินีนะครับ ก็คือ 120 ถึง 128 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะ ด้วยกัน 1 ผู้เล่นนะครับผม รางวัลต่อมานะครับสำหรับ ผู้เล่นที่ทำอันดับได้นะครับ 501 ถึง 3,000 อันดับแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ ผู้เล่นนะครับ รางวัลนะครับ ก็จะได้TOTY นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ OVR 119 ถึง 126 นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลในการจัดอันดับนะครับ ส่วนผู้ที่เข้าร่วม ในการเล่น Challenge จัดอันดับทุกคนนะครับ ก็มาดูตัวนี้ครับ ก็จะได้ของรางวัลนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็จะได้ 1 ผู้เล่นนะครับ จะเป็น ผู้เล่น TOTY นะครับ จะเป็นนอมินีนะครับ ก็คืออันดับก็คือ OVR 118 ถึง 126 นะครับจำนวน 1 ผู้เล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มให้นั่นเองนะครับผมก็ในการเข้าร่วมครั้งแรกเลยนะครับผม ส่วน มาดูข้างล่างครับ ตัวนี้จะเป็นตารางการจัดอันดับนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเช็คได้ในวันนั้นๆนะครับ ที่เราเล่นไปนะครับผม แล้วก็ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับ ตั๋วการเข้าร่วมนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาก่อนครับ ปิดเข้ามาแล้วครับ เรามาทางด้านขวามือนะครับ การรับตั๋วนะครับ ก็คือมาดูด้านขวานะครับ FC Mobile Japan ครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตั๋วในการเข้าร่วมนะครับ Japan Cup นะครับผม ให้มาเพียง 1 ครั้งนะครับ ก็คือจะเป็นตั๋วทั้งหมด 35 ใบด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำ challenge แล้วก็ทำคะแนนให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไป จัดอันดับสูงสุดได้ของรางวัลนะครับของรางวัลก็อย่างที่กล่าวมาตามที่แอดแจ้งไว้นะครับ ตรงนี้ก็ทำการรับได้เลยครับ คลิกเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการรับตั๋วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้ก็ของตั๋วก็จะส่งไปที่ message ตัวข้อความเรานั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะครับ เราก็เข้าไปดูที่ตั๋วครับ มาดูที่ตั๋วครับ คลิกรับ ตอนนี้นะครับก็จะได้เข้ามาแล้วครับจำนวนตั๋วนะครับที่เข้าการเข้าร่วม challenge นะครับจำนวน 35 ใบด้วยกัน แล้วก็ส่วนในการเข้า challenge นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเข้าร่วมตรงไหนนะครับ ก็เราไปที่ตรงอีเวนต์นะครับ ไปที่เมนูออนไลน์นะครับ แล้วก็มาที่ challenge ทางด้านขวามือครับ ตรงนี้เป็น challenge นะครับ คลิกเข้ามาครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ เป็น Japan Cup Team นะครับ ตรงที่เห็นนะครับ เราทำการเข้าร่วม เราสามารถกดเข้าร่วมได้เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ Japan Cup นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ